ผลิต
เนี่ยเราปลูกอยู่ประมาณ 100 ต้นนะประมาณ 100 ต้น
100 ต้นเนาะ
แต่ว่าก็ที่รับผลผลิตอยู่ตอนนี้ประมาณสัก 50 ต้นทุกอย่างก็คือจะปลูกทีนี้เดี๋ยวณวันเปิดเนี่ยผมก็ขออัปเดตที่สวนข้างๆเขาขายราคากันเท่าไหร่
50 ต้น ครับผม ครับครับ ครับผม
ก็ว่ากันตามสถานการณ์ตอนนั้น
ครับ อันนี้จะสุกก่อนนะพี่เนาะ
ครับครับ
แล้วพี่ กรอบมากอ่ะ อยากได้จะวัวหรือว่าอยากได้อินทผลัมก็นะ
ได้
สิ้นเดือนนี้วันที่1ก็เริ่มตัดได้แล้วเนาะ
ได้ครับ
เชิญมาเที่ยวสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาอยู่ที่กาญจนบุรี ก็สวน farm&Palm นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูอินทผลัมนะครับผมก็มาพบกับพี่มงคลเนาะก็สวัสดีครับผมค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดู
ครับ
อินทผลัมเนาะพันธุ์อะไรนะพี่
ครับ ว่าทางเราเป็นพันธุ์ปลูกพันธุ์บาฮีอย่างเดียวนะฮะ
แบบนี้เนาะ
ของสายของแลบ
ครับผม
UAE ครับอาหรับเอมิเรตส์
ครับ ครับ
ครับผมครับ
อันนี้ต้นสวยมากเลยเนาะ
ต้นสวยครับก็
พี่
ต้นนี้อยู่ก็อยู่ประมาณ7 ปี 7 ปีเพิ่งรับผลผลิตมาประมาณสัก3
อายุ 7 ปีแล้วพี่เนาะความสูง
ปีกว่าๆ 4ปี 4 ปี
3 ปีกว่านะ 4 ปีนะช่อเยอะมากเลยนะ
ครับครับ ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณกี่ช่อกี่จันพี่
เฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ประมาณทั้งส่วนเนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณ25 จัน
25 จันนะแต่ละต้นนะ
25จันถือว่าเยอะพอสมควรถือว่าเยอะพอสมควร
เจอเนาะ ตัวต้นเขาสมบูรณ์นะต้นพี่ใหญ่มากเลย
ครับครับ ครับ
ไม่สูงมากนะครับ
ไม่สูงมากครับ
วันประมาณ200 โล200 โลได้ไหม
ถ้าคร่าวๆคร่าวๆน่าจะต่อต้นน่าจะอยู่ในเหล่านั้นครับคร่าวๆ
ทั้งหมดน้ำหนักเนาะ ครับ ก็ เปิดสวนวันที่เท่าไหร่พี่ประมาณ
คร่าวๆตอนนี้ถ้าครบ150 วันผมคิดว่าน่าจะประมาณต้นเดือนสิงหา
ต้นเดือนสิงหานะครับ
ต้นเดือนสิงหานี้ฮะ
ก็เดี๋ยวติดตาม
ก็น่าจะเริ่มเปิด
ก็ติดตามที่เพจได้เลยใช่ไหมเพจชื่ออะไรพี่
ที่เพจทางเพจ เฟซบุ๊กเพจ Facebook นะสวนอินทผลัมfarm&Palm
เพจเฟซบุ๊ก
ครับ
ฟาร์มปาล์มเบอร์โทรก็
เบอร์โทรก็ตาม081ครับ
ครับ
941 2245ครับ
ครับผมแล้วก็
ครับผมครับ
พิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนพี่
ตรงนี้ของเราตั้งอยู่ที่ หมู่ที่3 ตำบลดอนขมิ้น
หมู่ที่ 3ตำบลโนนขมิ้น
อำเภอท่ามะกา
ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ใกล้วัดดอนขมิ้นนะอยู่พิกัดคืออยู่ใกล้วัดดอนขมิ้น
เราปักหมุดมานี้เลย
ปักหมุดมาได้เลยครับ
farm&Palm นะครับปักหมุดมาได้เลยประมาณวันที่1เนาะ
ฟาร์มแอนด์ปาร์ม ครับ ประมาณวันที่ 1 ก็น่าจะเริ่มได้เปิดแล้ว
ที่ 1 เนาะ นี่นะครับผมตอนนี้ก็มีสายพันธุ์เดียวนะพี่เนาะ
สายพันธุ์เดียวครับ
บาฮี
ครับ
นะกำลังกิน
ครับ
ชิมได้ครับผมมาได้เลยเนาะ
ชิมได้ ได้ ได้ครับ
รสชาติดีแล้วครับผมแต่ยังไม่ถึงกำหนดนะ
ครับ ยังไม่ถึงกำหนดครับ
ก็สิ้นเดือนถึงจะได้กำหนดนะครับ
ครับทางเราพันเนื้อเยื่อทั้งหมดเนี่ย
พันธุ์เยื่อเนาะ
พันเนื้อเยื่อ
อร่อยไม่ไกลนะครับผม
ครับ
พื้นที่กี่ไร่ครับตรงนี้
พื้นที่ของเรามีอยู่ประมาณ9 ไร่ฮะแต่ก็เป็นฟาร์มวัวซะเป็นฟาร์มวัวบ้างแล้วก็เป็นบ่อปลาอยู่ด้านหลังเป็นเลี้ยงพวกปลาบึกพวกอะไรอยู่
9ไร่เนาะ จ้ะ เป็นบ่อปลาเนาะ
แล้วก็เป็นสวนนี้ประมาณอยู่สัก 5 ไร่
เป็นสวน สัก5 ไร่เนาะ
สัก 5 ไร่
ประมาณกี่ต้นครับ5 ไร่นี่ให้ผลผลิต
ของเราเนี่ยเราปลูกอยู่ประมาณ100 ต้นนะประมาณ 100 ต้นแต่ว่าก็ที่รับผลผลิตอยู่ตัวนี้ประมาณสัก
100 ต้นเนาะ
50 ต้นประมาณ50ต้น
50 ต้นก็ เยอะนะครับผมนะแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็ปริมาณช่อจันทร์นี่เยอะนะ
ครับ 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 ครับครับ
โอเคนะแล้วเดินพาเดินชมหน่อยนะพี่เนาะ
ได้ครับครับได้เดินชมครับ
ไป นี่นะครับผม ไป
อันนี้มันก็เข้าสีเริ่มเข้าสีแต่ว่ายังไม่ได้อายุดีครับ
สวยๆเนาะ กลับมาได้เลยนะครับผม
ครับ
ใครอยากมาเที่ยวมาชมได้ทุกวันไหมพี่
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ถ้าสะดวกก็ได้ทุกวันฮะเราเปิดเข้ามาเที่ยวได้ทุกวันแต่ว่าแต่ตอนนี้คือผลผลิตเรา
ได้ทุกวันเนาะ ยังไม่พร้อมเนาะ
ยังไม่พร้อมออกครับยังไม่พร้อมออก
ก็ โทรมาสอบถามก่อนหรือถึงวันก็โทรมาเนาะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับโทรมาหรือติดตามทางเพจก็ได้ครับ
พี่ก็ ทางเพจก็ได้นะครับผม
ได้ครับอันนี้เป็นรุ่นหลังก็จะ
นี่ครับ อ๋อนี่รุ่นใหม่ใช่ไหม
นั่นนิดหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดู
ต้นนี้น่าจะกี่ปีครับต้นนี้
ต้นนี้ประมาณ2 ปีนะ
2 ปีนะเนี่ย2 ปีได้เท่านี้นะพี่ขยายเองใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ขยายหน่
อ๋อใช้หน่อ
อจากต้นแม่ฮะ
อ๋อ แล้วต้นนี้สมบูรณ์มากเลย
แม่พันธุ์เนื้อเยื่อฮะ
สมบูรณ์มากเลยนะ
ของแลบ UAE ครับ
เนี่ยครับอ๋อขยายเนื้อเยื่อมันจะสวย
ครับ
อันนี้ระบบน้ำเราคือให้แบบไหนพี่
ก็ของเราวางท่อมาทุกต้น
อ๋อนี่คือท่อ อันนี้ท่อน้ำใช่ไหม
ครับท่อน้ำถึงเวลาก็วางระบบน้ำทุกต้นฮะ
อืม ครับครับ
ถึงเวลาก็ผันน้ำจากบ่อขึ้นมา
ครับอ๋อน้ำบ่อเนาะเนี่ยครับ
จากบ่อปลาขึ้นมา ครับ
นี่สวยๆนี่2 ปีนะพี่เนาะ
อันนี้ได้ นะฮะอันนี้ประมาณ2 ปี
แล้วต้นสมบูรณ์มากเลยนะ
ครับครับ
นี่ได้ปุ๋ยคอกใช่ไหม
ครับอันนี้เป็นต้นหน่อก็จะไวนิดหนึ่งฮะ
<laughs> สมบูรณ์ จ้ะ
ต้นหน่อก็คือเขาจะให้ผลผลิตไวหน่อย
ครับอ๋อ นี่นะ
อันนี้ก็ค่อนข้างโอเค
แต่ลูกสวยนะ
โดยช่วงนี้ฝนตกมากก็เลย
ครับผม โอเคโอเค
จะมีปัญหาเรื่องร่วงมั่งแล้วก็เชื้อรามั่งอะไรหน่อยๆฮะ
อืม ครับผม จ้ะผลมันดีเนาะ
ครับ ครับฝนดี
ไป โอเค
ใช่ครับ
ไปเดินดูต้นนู้นบ้างพี่
อันนี้ก็เยอะ
นี่ ตรงนี้ก็จะมีไอ้หญ้าหวานด้วยใช่ไหมพี่ปลูกรอบๆเนเปียเนาะ
เยอะ เป็นหญ้าเนเปียฮะเราปลูกไว้สำหรับวัวในฟาร์มฮะ
ให้วัวนะเลี้ยงวัวด้วยนะพี่นะ
วัวในฟาร์ม ครับผม
สนใจใครอยากได้วัวก็ติดต่อทางพี่เขาได้เลยนะ
<laughs> ครับครับ ไปดูอันนี้ก็ได้
อันนี้มันมีกี่รุ่นครับพี่ต้นหนึ่ง
มันมีทุกรุ่นฮะเขาก็ทยอยออก
เป็นทำเครื่องหมายไว้อยู่เนาะ
ใช่ครับมีเครื่องหมายก็คือเราจะทำ mark ริบบิ้นสีไว้
มาไว้ จ้ะ
ของผมเนี่ยสีแดงเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกๆสีฟ้าก็จะเป็นรุ่นรองๆลงมาสีม่วงก็รองลงไปสีส้มก็
รุ่นแรกเลยนะ นี่ อ๋อ อันนี้ ครับผม
รองลงไปครับ
จ้ะสีแดงตัดก่อน
ครับครับ นี่ก็จะต้นจะสูงนิด ครับโอเคเพิ่งเริ่มเข้าสีฮะ
นี่ครับ เพิ่งเข้าสีนะเห็นไหม
ครับครับ
แต่กำหนดมันก็
แต่พอดีฝนลงเยอะผลก็จะไม่ค่อยสวยนิดหนึ่ง
สิ้นเดือน ผลดีนะปีนี้
แต่ความหวานของเรา
ใช่ได้เดี๋ยวไม่ฝาดแล้วนะ
รับประกัน
รับประกันนะครับผมโอเค
<laughs> ครับ
ไป ตอนนี้จำหน่ายโลเท่าไหร่ครับพี่
เรื่องราคานะ
ครับ
ณวันนี้ปีนี้เป็นปีที่อากาศดี
อากาศดีใช่ไหม
ผลไม้ทุกอย่างอ
ครับผม
อกเยอะมากผลผลิต
ใช่
ทางผลไม้แต่ละสวนเนี่ย
ครับ
ก็คือออกเยอะ
ออกเยอะครับ
แล้วก็ผลไม้ทุกอย่างก็คือจะถูกปีนี้เดี๋ยวณวันเปิดเนี่ยผมก็ขออัปเดตที่สวนข้างๆ
ครับผม ครับครับ
เขาขายราคากันเท่าไหร่
ครับผม
ก็ว่ากันตามสถานการณ์ตอนนั้นนะฮะเขาขายเท่าไหร่เราก็ขายตามกัน
ครับ ดูราคา จ้ะ
ประมาณนั้นครับ
ครับผม
ครับ ก็ราคาก็ยัง
ก็ราคาไม่แพงหรอกไม่แรงหรอกปีนี้เนาะ
ไม่พอกันครับครับครับไม่แรงครับปีนี้เป็นโชคดีของประชาชนทั่วไปอ่ะ
ของคนจีนเนาะ
ที่ได้กินผลไม้บ้านเราถูกๆทุเรียนถูก
ทุเรียนเนี่ยไม่เคยกินนะเห็นไหมอย่างทุเรียนเนี่ย
ก็ถูกฮะก็ถูกผลอินทผลัมก็น่าก็ราคาที่เคยสูงก็ปีนี้ก็
ราคา
อยู่
ก็ถูก
ในสภาวะเศรษฐกิจที่เราทานได้ครับที่เราทานกันได้
ทานได้กันคงกัน 100 กว่าบาทประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ประมาณนั้นไม่เกินนะ
100 กว่าบาทถึง200 แพงสุดเนาะ
ครับครับ ไม่คือ
จ้ะ
ทุกคนจับต้องได้
ไม่แพงแน่นอน
ใช่ครับไม่แพงแน่นอน
จ้ะเดี๋ยวรอวันเปิดสวนแล้วกันเนาะ
ครับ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 
ก็เข้ามาได้เลยครับอยู่ที่
ที่บ้านดอนขมิ้นครับ
บ้านดอกขมิ้นเนาะ
บ้านดอนขมิ้นท่ามะกากาญจนบุรีครับ
ฟาร์มแอนด์ปลา ปาล์ม
farm&Palm ครับ
farm&Palm นะครับผม
ครับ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 
เดี๋ยวดูต้นนี้ต้น
สวัสดี ครับของเราก็อยู่เนี่ยประมาณต้นนี้เฉลี่ยต้นนี้อยู่ประมาณ27ช่อที่ผมนับ
จ้ะ 27 ช่อเนาะ
27ช่อต้น
โอ้โหพี่
27 ช่อเล็กมั้งใหญ่มั้ง
นี่รวมแล้วหลายตันนะพี่เนาะ
ครับครับ
ก็ 6-7 ปีแล้ว
แต่เฉลี่ยคร่าวๆทั่วๆไปเนี่ย นับเฉลี่ยคร่าวๆประมาณ25ช่อต่อต้นของผม
จ้ะ25 ช่อเนาะช่อหนึ่งก็ประมาณร่วม20
ครับ
โล10 กว่าโลนะพี่เนาะ
ครับ ครับก็มีช่อเล็กช่อใหญ่10โลมี5โลมีต่ำกว่า5โลมีแต่ช่อใหญ่อย่างพวกนี้ก็อันนี้ก็จะประมาณตก
เนี่ยครับ จ้ะ กับ
น่าจะ10โล
10 กว่าโลเนาะ
10โลครับ
แล้วลูกสวยเลยนะพี่เนาะ
ครับครับ ครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวไปชิมสักลูกหน่อยนะไม่นะ
ได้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 เชิญครับเอาอันนี้อะไรกันขึ้น
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
แต่ยังนี้ยังไม่ ถึงกำหนดนะ
ครับครับ
สิ้นเดือนนี้ถึงจะได้กำหนด150
ยังไม่ถึงกำหนดครับ
วันนะพี่เนาะ
ยังเหลือไม่หมด
แต่ผมขอชิมก่อนมันเป็นไง
ดูเหลืองเข้มๆข้างบนนะฮะเหลืองเข้มๆข้างบน
อันนี้จะสุกก่อนนะพี่เนาะ
ครับครับครับ คือแต่ละสายอ่ะเขา
อ๋อ
สุกไม่พร้อมกันหรอก
มันจะไล่ลงมาใช่ไหม
ก็ นะมันก็จะปนมีเขียวมั่งอะไรบ้าง
หวานนะพี่
ครับครับครับ
กรอบมากอ่ะ
ครับ ได้นะเก็บมาเยอะเลยฮะฝากตากล้องมั่ง <laughs> พอดีเมื่อกี้ไม่ได้เอากรรไกรมา
<coughs> หวานติดคอเลย
เอามาเยอะเลยครับ ดึงเลยดึง เยอะๆเลยดึงมาเยอะเอาเหลืองๆนะครับ
หวานหวานหวาน อ่ะหวานแล้วพี่
ดึงมาเยอะเลยมาเยอะเลยครับ
<coughs> นี่ได้ไหม
นะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ต้องรอก่อน
ครับครับอันนั้นก็คือ เขาจะสุกไม่ค่อยพร้อมกัน อินทผลัมมันเป็นพืชที่แปลกอย่างว่าผลไม้อื่นจะลืมต้นไง
แต่หวานมากเลย
2-3 วันเขาจะหวานขึ้นแต่อินทผลัมถ้าเกิดตัดแล้วก็คือความหวานคงที่
เนี่ย ครับผม
ไม่เพิ่มไม่ลดความหวาน
จ้ะ
ครับ
นี่จะได้ลายยิ่งหวานนะ
ครับครับครับ
พี่
อะไรครับผมทานไปแล้ว
ทุกวันเนาะ
ครับทุกวัน
อร่อยอร่อย หวานยังน้ำผึ้งอ่ะ
ได้
อร่อยจริงหวานกรอบ
ครับครับครับ เดี๋
ไม่ฝาดเลย
ยวลูกชายตัด ให้หน่อย
ครับเดี๋ยวก็พาดูอินทผลัมแล้วนะก็มาได้เลยนะวันสิ้นเดือนเนี่ยครับวันที่1ก็มาได้เลยพร้อมตัดแล้วนะได้ครบ150วันตอนนี้หวานเจี๊ยบเลยครับโอเคเดี๋ยวไปดูวัวนะพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ไปดูวัวพี่เขา โอเคเราแวะมาที่ฟาร์มวัวนะพี่เนาะอยู่ติดกันนี่แหละครับผม
ฟาร์มวัวครับ ครับครับอยู่ใน
พี่มีพันธุ์อะไรบ้างครับวัว
อันนี้ตอนนี้เราเหลือเฉพาะวัวชาโลเล่อย่างเดียวเป็นแม่พันธุ์ลูกผสมเทียมตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลยเหลือเก็บไว้แค่นี้
ชาโลเล่เนาะ ครับผมก็ดูตามที่นู้นเมื่อก่อนเนาะคงเลี้ยงเยอะนะพี่เนาะ
ครับ เมื่อก่อนเลี้ยงเยอะแต่ตอนนี้เศรษฐกิจตอนนี้ราคาวัว
ครับ ครับผันผวนเนาะ
ผันผวนมาก ก็เลยต้
ตามเศรษฐกิจ
องยุบกิจการยุบกิจการก็เหลือเฉพาะวั
ครับ ครับ
วพันธุ์วัวตัวเมียแล้วก็ตัวผู้เล็กๆน้อยๆที่เป็นลูกคอก
ครับผม ครับ ครับ
ก็เก็บเลี้ยงไว้แก้เหงาแค่นั้นเอง
ครับก็ใครสนใจก็โทรมาได้นะพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
อยากได้ไปเลี้ยงต่อหรือไปดูแลต่อเนาะ
ได้ครับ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 
ก็ติดต่อมาได้เลยเบอร์อะไรพี่เนี่ยอีกที่หนึ่ง
ได้ครับ 081ครับ
081
941 2245ครับ
941 ครับผม
ครับ
ฟาร์ม
ฟาร์มแอนด์ฟาร์ม
แอนปาล์มนะครับผมนะ
ครับฟาร์มก็คือฟาร์มวัว
ฟาร์มบัวแอนปาล์ม
ปาล์มก็คือสวนอินทผลัม
โอเคโอเคนะครับ
ครับผม ครับ
นี่ครับ
ครับ
ก็พิกัดก็อยู่เนี่ยอยู่อำเภออะไรนะพี่ ที่นึง
อยู่ใกล้ๆวัดดอนขมิ้นฮะ
ครับผม
ตำบลดอนขมิ้นอำเภอท่ามะกา
ธรรมกา
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับผมก็มาได้ทุกวันเนาะสนใจก็โทรมาก่อน
ครับครับ ได้ครับ
อยากได้จะวัวหรือว่าอยากได้อินทผลัมก็นะ
ได้ครับ
สิ้นเดือนนี้วันที่1ก็เริ่มตัดได้แล้วเนาะเชิญมาเที่ยวได้เลยครับ
ได้ครับได้ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่นะครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผมก็ โอเคครับลุงน้อยก็พาทัวร์หมดแล้วนะก็พาไปดูที่สวนอินทผลัมก็ เริ่มวันที่1นะครับเปิดสวนนะแล้วก็เริ่มตัดได้ตอนนี้ก็หวานแล้วนะ ก็มาได้เลยมันพร้อม150วันก็ตัดแก่ได้แล้วครับผมก็มีวัวนี่ครับพี่เขาเลี้ยงวัวด้วย เนาะพื้นที่9ไร่ก็เลี้ยงทุกๆอย่างแหละเนาะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ